สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แล้วค่ะ เอฟ ซี ยกอิฐไม่กี่ก้อนนะคะยกอิฐไม่กี่ก้อนนะคะช่าง
หมวดฟื้นเดอร์นะครับ วันนี้เราก็มาดูช่าง นะครับ
วันนี้เจ้าของก็ยังไม่มานะคะ
สร้างบ้านนะครับ มาดูช่างสร้างบ้านนะครับเนี่ย
ช่างก็ทำต่อต่อไปอีกนะคะ
มีวิชาชีพติดตัวก็ดีอย่างนี้นะเอฟ
สงสัย
ซี
กินข้าวบ่ทันอิ่ม
วิชาชีพช่างนะครับ รับเหมาก่อสร้างได้เลย
ยังคักแท้เพื่อเท่ากับว่าแมน
อืม เอาอีท่าแล้วมันก็บ่เห็นหรอก
ต้องเอา อะไรไปรองไหมช่างพง
เอาอยู่
เอาอะไรรองได้อะ
นะ
เอาบันไดบ่
เก้าอี้บ่
ตอนนี้ งานเริ่มสูงขึ้นนะครับ
เอาทางน้ำแข็งบ่
ว่ามีบันไดบ่ให้ช่างพงเหยียบ
เดี๋ยวเอาเอาอีกมา
ฮะ
อิฐหมดแล้ว
โอ้ย
ปิดหมดแล้วครับเมื่อวาน
กินหมดแล้วเหลือตรงนี้
อีเที่ยงกัน
อ๋อดูดูข้างหน้ากัปตัน
เหลือข้างนอกสามก้อน
อืม
ข้างนอกสามก้อนนะเหลือสามก้อนเอฟ
เอาเดี๋ยว
ซี
ขอตอนนี้รอ
ของก่อที่ต่ำรอเนาะ
อ๋อจะก่อด้านล่างรอนะครับ
ข้างนั้นน่ะสองก้อนขึ้นได้อยู่
ให้พี่เฟื่องได้โชว์ฝีมือนะครับสองก้อนนะ เอฟ ซี
เลยบอก
คือว่าเสียไม่เหยียบบ่แม่น
มีอยู่สองก้อน
ว่ามันแตกเหรออ๋อ
แตก
แตกแตกเอา
เอาไว้ตัดเศษก็ได้
เอาไว้เป็นตัดเศษเอาไว้อันนั้น
เป็นเศษเนี่ย
เป็นตัวตัว
ไว้แบบมุมเหลี่ยมมุม
แม่
อะไรเงี้ย
ตัดได้อยู่นะครับ เอฟ ซี อิฐแตกก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับทุกอย่าง เอาเหลี่ยมมุมเหมือนข้างบน
ไม่ใช่พิชิตเก็บกลับไปเอาอิฐที่หนองแสงบ่
น่าจะ
สงสัยอิฐอิฐราคา
เพราะอิฐ
เฮ้ยกัปตัน
ถูก
อิฐนี้เป็นอิฐหนองแสงนะนี่
บอก
จริงเหรอ
แกก็เลยกลับ
ใช่ครับ
โอ้ใช่วันนั้น
ไปเอาอิฐที่หนองแสง
วันนั้นแอดชิดไปขน
ใช่
โอ
มาใช่ใช่ใช่
นี่แหละแกอิฐนี้แก้ไปขนมาจากหนองแสงนะ
แสดงว่า
โอ้เมืองอุดรพุ่น
อืม
บอก
ครับ
ใช่ เพราะว่า
เฮ้ยแสดงว่าเราก็ลุยบ้านเราต่อดิ
โอ้
ใช่ไหม
สงสัย
อ่า
โอ้ยิงสมาร์ทบอร์ดเลย
พรุ่งนี้เช้า
อ๋อพรุ่ง
อืม
อ
นี้เช้าเลยเหรอื
ม
ไม่ใช่วันนี้แกกลับไปเอาอิฐบ่
มา ถ้าไปเอาหนองแสงได้
อาจจะใช่นะเห็นเมื่อเช้านี่คุยกับลูกสาว
อืม พอดีเลยแอดเฟือง
งั้นก็ทำบ้านแอดแอนต่อเลย
โอ้ยิงสมาร์ทบอร์ดเลยงั้น
แม่
ไม้ป่าเชอร่าด้านหน้าเลย
เห็นแกไปกิน
เพราะฉะนั้นเราไป
บ้านแอดแอ
โอ
เอาน้ำแอดชิดกันดีกว่า
นวันนี้ก็ยิง้เลยใช่ไหม
ฮะเพราะว่าแอดชิดน่าจะไปเอาอิฐบล็อกแล้วตอนนี้น้องเสีย
ข้างหลังนี้ก็คือพี่แอนกันแวะเอานะ เอฟ ซี ต้องทำข้างหลัง
สี่ตอนนี้อิฐก็จะหมดแล้วครับทุกท่านเหลืออยู่ประมาณ
นี่เราไปลอยของเขามากินแล้ว
สองสามก้อนนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูด้านใน
เอาไปเอา
ไปลอยของแอดชิดมากินแล้ว
ไปเอาตรงนั้นมาก็ได้
ตรงไหน
อยู่บ้านนี่แหละ
อ๋อพ่อฟื้นบอกให้ไปขนของพ่อฟื้นมาใช้ก่อน
ใช้เลย
อืม
อืม
มีเมื่อไหร่ค่อยใช้กันไม่มีก็ว่ากันไปอีกอย่าง
โอ้โห
ล่าสุดพ่อฟื้นอนุมัติบอกว่า
สบาย
พ่อฟื้นวัดแล้วแต่ว่าเจ้าของน่าจะสั่งมาแล้ว
ไปเอาของพ่อฟื้นมาใช้ก่อนได้
มาแล้ว
แหละ
ครับ
นะคะ
อืม
ให้
เดี๋ยวรอพี่ชิดมาก่อนเนาะ
เดี๋ยวรอสักครู่เนาะ
ใช่เพราะว่าแอดชิดเขาน่า
ให้แอดชิด
ฮะ
จะสั่งมา
ไปสั่งเนาะ
ผมมาผมก็ฟื้นมาก่อนก็ได้
อ่ะ
เอ
ยืมยืมของพ่อฟื้นมาก่อนเนาะ
อ โอ้ยืมของพ่อฟื้นมาก่อน
เดี๋ยวจะคืนมาไปใช้เลย
เดี๋ยวไอ้ชิด
เรา
เดี๋ยว
เอามาแล้วก็เอาไป
เราก็นับนับก้อนมา
คืน เราต้องเช็คด้วย
ถ้างั้นเราต้องนับก้อน
ดีนะคะ
เช็คยอดมาใส่
นับ
เออ
รถเข็นมา
ว่าเราเอามาเท่าไหร่
เพราะว่าเราเราไม่ให้งาน
อืม
เมียนเหรอ
ชะงักให้งาน
ครับผม
มาจ้ะ
เดินไปตลอด
อืม
โอเคพ่อฟื้นอนุมัติแล้ว
นี่เหรอ
อันนี้มัดอะไร
เอฟซี
เอามาสักรถเข็นหนึ่งก็โอเคแล้วล่ะ
อ๋อ
หืม
จะ
ป้านี่ไม่เอากล้องไปด้วย
อืม
กล้องมาด้วยสิ
ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้
อืมจะได้ออกหน้ากล้องด้วยไง
โอ้ยให้ผู้ชายไปช่วยแล้ว
เอากล้องมาตั้งนู่น
ทำไม
เดี๋ยวเราจะไปกด
ปุ๊บแล้วก็ลากรถเข็นไปขน เอามาสักสิบยี่สิบก้อนก็ได้นะ
อืม
จะได้ได้คลิปด้วย
เราก็จะไปถึง นี่ก่อนนะป้าพี่ไม่สอนเรา
โอ้ โอ้ บิน
เนี่ย
มันร้อนผิดปกติแล้ววันนี้
แล้วก็หาวด้วยเนาะ
แต่วันนี้ร้อนมาก
มันจะเข้าหน้าหนาว
เออ
แต่วันนี้ร้อนมากจริงๆนะ
ไม่ร้อนแบบแล้วก็หาวง่วงนอนด้วย
ร้อนจน ร้อนจนง่วงนอนเลย
พี่คันเต็มตัวเลยพี่ถ้าร้อนแล้วพี่จะคัน
เออ เห็นกัปตันหาวโกโก้ไลท์หาว
มันเหมือนแพ้เหงื่อตัวเองอ่ะ
ใช่
อืม
นี่แหละมันจะเข้าหน้าหนาว
อ๋อมันจะเข้าหน้าหนาวใช่ไหมพ่อ
ใช่
เมื่อคืนขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเหมือนขี่ท่ามกลางลมหนาว
เขาบอกว่าอะไรนะกลางเดือนตุลาเขาบอกมันจะหนาวแรงอ่ะ
อืม กัปตันระวังเด้อ
วันที่เก้าเนี่ยนะ
หนาวแรงนะ
ใช่
ที่เก้าที่สิบนี่แหละ
แอน
มีผ้าห่มหนาอยู่
แอนไม่ต้องห่วงกัปตันเขามีรถยนต์พวกเรามอไซค์นี่แหละ
โอ้แล้วไป
ผ้าห่มหนาอยู่ผ้าห่มหนาอยู่
เฮ้ยเราก็ขี่มอไซค์ห่มผ้าห่มเลยดิ
อ่า
อืมอืม
กล้องต้นใหม่หน่อย
โอ
เอาเอาตัวนี้มาหน่อยนี่
้
ตัวซีดป่ะ
เอาเพื่อนเอาตัวสิ
กระแทกปึ้งเลย เอาอะไรช่างพง เราก็รอเป็นลูกมือให้ช่างนะพี่
เนี่ยค่ะ
ล่าสุดตอนนี้ก็กำลังไปขนอิฐนะฮะของพ่อฟื้นมาก่อนเนาะยืมนะฮะ
พอฟื้นก็ อยู่ผสมปูนแล้วนะคะ
ยืมแล้วก็จะเช็คจำนวนเวลาไอทิศสั่งมาก็จะเอาไปคืนพ่อฟื้นนะครับ
นี่โอ้ยพ่อระวัง
งานจะได้ไม่ชะงักเนาะ
ไปเอาของพ่อฟื้นก่อนนะคะ
สงสัยกลับไปเอาหนองแสงแน่เลย
อืมพอฟื้นทำนี่สุดยอดเลย
โอ้เป๊ะเลยเหรอ
นิ่มมือ นิ่มมือเลย
เดี๋ยวบ่
สุดยอด
โอ
อื
้
ม
ไม่เมื่อกี้ผมทำไว้
มันนิ่มมือ
พ่อฟื้นผสมปูน
ผมทำไว้ให้พ่อฟื้นแล้วไง
อืม
ยอดนะคะได้รับคำชมจากช่างพง
อ๋อ
โอ้
นิ่มมือนิ่มมือ
นี่นะ
ฝีมือดีเนาะ
ต้องแบบนี้เลย
โอ้โหขนาดผมทำไว้ตั้งนานนะ
อืม แสดงว่าพ่อฟื้นเคยผสมปูนมาก่อนใช่ไหมคะพ่อ
พ่อฟื้นมาถึงจับแป๊บเดียวดีเลย
พ่อเคยผสมปูนมาก่อนใช่ไหมคะ
อืม ผ่านงานมาหลายปี
อืม
เนี่ย
แล้ว
อื
โอ้ทำงานมาหลายปีแล้ว
ม
อืมแต่ว่าไม่เคยดีสักครั้ง
อื
โอ
เพิ่งมาดีวันนี้
้
เพิ่งมาดีวันนี้
มเพิ่งมาดีวันนี้ ว้าว ช่างพงว่าไง
ดีนะมันนิ่มดีมันนิ่มดี
อ๋อนิ่มดีเนาะ
อ่านิ่มดีนะคะ
อ่ากัปตันว่าไง
อ๋อแสดงว่าช่าง
พ่อพลาดแล้วค่ะ
กัปตัน
ไม่แสดงว่าช่างพงชอบนิ่มๆ
พ่อทานแล้ว หืม
อืม
ชอบนิ่ม
อืมแบบนี้
โอ้ช่างพงชอบนิ่มๆ
ๆนิ่มๆแล้วก็เพิ่มน้ำนิดนึง
ไปหาเงินลูก
อืม นี่นะคะ
เพราะว่า คนอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะความชอบของช่างแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบนิ่มๆบางคนก็ชอบแบบว่าวางแล้วมันแข็งไว
อืม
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 ใช่ไหมครับช่างพง อ๋อพยักหน้าแล้วนะครับ
ใช่ก็ใช่
อันนี้นะคะก็เป็นคลิปหยอกๆกันนะคะอ่ะ
ใช่ก็ใช่ช่างพงบอก นะ
ก็ช่างพงก็ชมพ่อฟื้นนะคะผสมปูนได้ดีนะคะ
โอ้โหสงสัยวันนี้พ่อฟื้นจะเหนื่อยแล้วล่ะ
อ่ะก็ทุกคนก็ทำได้ดีเหมือนกันหมดนะคะ
เพราะว่า
เออ
เนาะ
พ่อพ่อฟื้นผสมแล้วมันมันสวยอะนะ
วันนี้เยี่ยมเยี่ยม สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม
งานจะเข้าพ่อฟื้นแล้วไง
งานเข้าพ่อฟื้นแล้วล่ะ
กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญ Channel ค่
มันบ่แม่น
อืม
ะสวัสดี
เวลามันจะแข็งแข็งก็น้ำลด
อ
ตีเข้าไป
ื
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ม
ตีใส่น้ำแล้วค่อยเอาไปส่ง
ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ที พี Coffee ที พี Skin นะคะ อ่าตอนนี้นะคะบล็อกหมดแต่ว่าพ่อฟื้นอนุมัตินะคะให้เอาของพ่อฟื้นมาใช้ก่อน แล้วค่อยคืนแอดชิดนะคะ
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ
อืม
วางกล้อง
อุ้ยเดี๋ยวเราไปขนบล็อกลงจากรถก่อนดีไหม
ดีดี
อืม
เดี๋ยวผมไปหามุมตั้งกล้องก่อน รู้สึกว่ามันร้อนเหลือเกิน
ตั้งกล้อง
ดีดีดี
อืม
โอ้โหเจ๊ปาน
มาแล้วยี่สิบก้อนก่อน
ไปเดี๋ยวเราช่วยกันเราช่วยกัน
เอามายี่สิบก้อน
อืม
อื
เอฟ ซี
ยกเอาเหรอ
ม
เช็ดเข็นมาใกล้ๆเอาก่อน นะช่วยกัน
เอารถนี่ออกมา